เขาบอกแนะนำให้เติมและใช้น้ำมันมะพร้าวกับอาหารทุกชนิดทุกวัน
ก็ยังไม่มีข้อมูลว่าการปรุงอาหารด้วยน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมันดีกว่าในกลุ่มคนไข้ที่เป็นโรคสมองเสื่อมเราอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าแคลอรี่จากไขมันเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ
สอดคล้องกับเว็บไซต์ของสมาคมโรคอัลไซเมอร์ครับที่ยืนยันว่ายังไม่มีหลักฐานมากเพียงพอว่าน้ำมันมะพร้าวจะมีบทบาทในการป้องกันหรือรักษาโรคหรืออาการจากโรคสมองเสื่อมครับ
ยังสรุปไม่ได้นะคะว่าอาหารชนิดใดชนิดหนึ่งเนี่ยทำให้เกิดโรคสมองเสื่อมหรือว่าสามารถแก้ไขโรคสมองเสื่อมได้ค่ะก็แนะนำให้กินอาหารมีประโยชน์กับร่างกายไม่มันเกินไปไม่มีน้ำตาลมากเกินไปไม่ให้มีภาวะอ้วนนะคะอันนี้มีข้อมูลเราได้ประโยชน์ชัดเจนกว่า
แต่สรุปแล้วเรื่องนี้เป็นยังไงครับ
เรื่องนี้ยังไม่น่าทำตามแล้วก็ยังไม่น่าแชร์ต่อค่ะ
แม้จะมีการค้นพบวิธีรักษาโรคต่างๆเพิ่มขึ้นแต่ก็คงไม่ได้แปลว่าเราสามารถดูแลสุขภาพน้อยลงได้นะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับ
ชัวร์ก่อนแชร์